เกลือนี่ถ้าเกิดว่าสินค้าไหนไม่ค่อยขายออกนะคะเดี๋ยวน้ำจะใช้วิธีการก็คือเราจะยุบ shelf ของเขาทั้งหมดนะคะนะแล้วไปย้ายไปอยู่ shelf ที่แบบว่ามีแค่สองแถวแบบนี้ค่ะเลยทำให้สินค้าที่ขายออกบ่อยเนี่ยจะอยู่ข้างบนๆนะคะแล้วมีสามชิ้นค่ะส่วนสินค้าที่นานๆทีขายออกนะคะนะหรือสินค้าจำนวนมากๆเนี่ยจะอยู่ด้านล่างแทนค่ะแล้วทำไมก่อนหน้านี้เธอไม่ทำล่ะ ขนาดร้านไม่พอค่ะเหมือนกับใจเธอละค่ะนะที่พูดแบบนี้นี่คือโมโหเราหรือเปล่าเนี่ยอย่างนั้นละค่ะนิวเทลล่าน้ำคิดว่าควรจะย้ายมาอยู่ด้านล่างนะคะนะแบบนี้ค่ะ คนอะไรพูดคนเดียวได้ยินนะคะนะแซวตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ใช่ไหมคะแล้วเมื่อไหร่เธอจะแก้ตลอดไปค่ะน้ำก็แค่อยาก entertain ทุกคนละค่ะนะใช่ไหมคะเอ๊ขนมปังน้ำปรับราคาหรือยังนะคะนะแต่ปรับตัวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลากับน้ำนิดนึงนะคะนะ น้ำพูดเยอะอย่างนี้ละค่ะนี่ค่ะชีสมาถวายค่ะของวันนี้ค่ะช้านะเรา ทำงานก่อนได้ไหมล่ะคะมันหยิบได้ทีละลังนะคะนะเหมือนคนเราเวลาคบกันละค่ะเล่นไปแล้วตั้งสามรอบนะเธอเลิกได้ยังเนี่ย เอ๊ะปีใหม่ไม่นับนะคะนะใช่ไหมเราเข้าปีใหม่แล้วนี่คะ โอ้ยอาน้ำเดินเตะลังเมื่อกี้นะคะนะเรียกได้ว่านะคะนะขายสินค้าได้เยอะก็จริงแต่ว่าก็หมดไปกับการสต็อกสินค้านี่แหละค่ะนะยังดีกว่าการที่หมดกับกาชาละค่ะนะ น้ำก็รู้แหละค่ะว่าน้ำเกลือนะคะนะเค็มแต่ดีค่ะใช่ไหมคะเขาน่าจะมีต้นคริสต์มาสขายนะคะนะแต่ว่าก็เลยเทศกาลมาแล้วอ่ะเนาะน่าจะมีเขียน Happy New Year อย่างเงี้ยค่ะไว้หน้าร้านอย่างนี้นะคะก็ไม่มีค่ะเอาไฟมาติดในร้านก็ไม่มีนะคะนะมีแต่ไฟธรรมดาค่ะ ทำไมพี่เขาต้องคุกเข่า หยิบของด้วยล่ะคะนะ ค่ะพอดีค่ะขอบคุณค่ะ สองอย่างค่ะเฟรนช์ฟรายนะคะนะมีน้ำมันอยู่แล้วเหรอคะคนเดียวเหมาไก่ไปสี่ตัวเลยค่ะคนนี้แหละค่ะที่เขามาบ่นเมื่อวานนะคะนะเขาอุตส่าห์มาตั้งแต่ตอนเย็นนะคะว่าไม่มีไก่อะค่ะเขาก็เลยมาวันนี้นะคะนะ เห็นใจเลยค่ะเห็นใจเขาเนี่ยแปลว่าเธอมีใจให้เขาหรือเปล่าเนี่ยลูกค้าประจำด้วยนะเกี่ยวที่ไหนล่ะคะนะ โถเอ้ย ขอบคุณค่ะเฟรนช์ฟรายหมดค่ะ คนก่อนหน้าเขาเหมาไปหมดแล้วล่ะค่ะ ไก่หมดนะคะคนก่อนหน้าก็เหมาไปแล้วค่ะ ไก่เหมาไปสามตัวเลยค่ะพี่เขาคงสต็อกของวันพรุ่งนี้แล้วมะรืนนี้แล้วมะเรืองนี้ด้วยล่ะค่ะจริงๆน่าจะถามเขาเมื่อกี้แต่ถามไปก็คงไม่ได้คำตอบแล้วค่ะ ใช่ไหมเหมือนกับเธอนั่นแหละถ้ามีคนกลับมาดูแล้วถามว่าอ่าร้านนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่อีกเหรอเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างนี้อยู่ละค่ะสวยค่ะสวยเสมอค่ะว่าไงคะพี่คะมองเห็นไหมคะเนี่ยใส่แว่นดำมาอย่างเท่เลยค่ะ ไม่ตอบค่ะหล่อค่ะตอบทำไมเราหล่ออยู่แล้วนะเธอก็รู้คำตอบอยู่นี่ใช่ไหมใช่ค่ะเป็นไงบ้างคะอันนี้พี่เขาใส่แว่นปกตินะคะไม่ได้แว่นดำค่ะ คนเมื่อกี้มาอย่างเท่เลยค่ะคนนี้ก็เท่เหมือนกันนะคะนะ น้ำชอบหนุ่มแว่นเหรอไม่เกี่ยวนะคะนะ ทักเฉยๆแล้วค่ะ